สวัสดี วันส่งท้ายปีเก่านะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ปีใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้มาส่งท้ายปีเก่า กันด้วยพระโคนสมอ ที่หายากมากๆของหลวงพ่อกวยนะครับอ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ มีสององค์นะครับ องค์เล็กนี่นะครับเป็น พระโคนสมอ นะครับ เนื้อดินผสมผงแหวกม่านแบบนี้นะครับ ปางมารวิชัย อ่า จะ นี่ครับ เนื้อหาสวยงามมากนะครับ เนื้อหาสวยงามมาก แล้วก็ด้านหลัง หลวงปู่เมตตาจารมือไว้ให้นะครับ แบบนี้ เนื้อหาพระองค์นี้ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นะครับ เป็นธรรมชาติงานแฮนด์เมดทั้ง ตัวขอบนะครับ ทั้งตัวขอบเองนะครับ รอยปาดนะครับ กระทั่ง กระทั่ง เนื้อหามวลสาร นะครับ เนื้อหามวลสารก็ ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารละเอียดมากนะครับ ละเอียดมาก เหมือนกับพระ ผงแหวกม่านเลยนะครับ นะครับ ละเอียดมากๆนะครับ มีความสวยงามแล้วก็ ออก ถ้าดูเนื้อพระจริงๆเนี่ยจะออกเป็นเขียวก้านมะลิซะด้วยซ้ำนะครับ จะออกเป็นเขียวก้านมะลิซะด้วยซ้ำ แล้วก็ มีความมีความงามมากครับ ผม ผมบอกไม่ถูกเลยนะครับ บอกไม่ถูกเลย เพราะว่าตัวพระเองเนี่ยนะครับ คือพระองค์เนี้ยคุณสามารถเอาไปดูเนื้อ เอาไปเรียนรู้ เอาไปศึกษานะครับ อ่า นะครับ ได้กับพระอีกหลายๆองค์ของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ อ่า เป็นเนื้อยุคแรกๆนะครับ เป็นเนื้อที่สวยแห้ง งดงามมากครับ องค์นี้ผมบอกได้เลยว่างดงามมากนะครับ คุณจะใช้ดูเนื้อแหวกม่าน ดูเนื้อหนองอีดุกนะครับ ก็ได้นะครับ ในลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ น้ำมันจัดๆเลยนะครับ เนื้อน้ำมันจัดๆเลย มี มีความสุขมากครับ มีความมีความปลื้มที่ได้มานะครับมีความปลื้มมาก ผมละกลัวมากนะครับกลัวจะหลุดไม้หลุดมือ เดี๋ยวเราจับกัน ให้ถนัดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งโอเค น่าจะถนัดขึ้นนะครับน่าจะถนัดขึ้น กลัวว่า จะ ไม่ปลอดภัยนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นนี่ครับเป็นพิมพ์สมาธินะครับแบบนี้ เนื้อหาสวยงามมากครับเนื้อหาองค์นี้ เป็นเนื้อน้ำน้ำมันนะครับเป็นเนื้อน้ำมัน เป็นเนื้อน้ำมันเนื้อจัดจ้านมากนะครับ นี่ครับ เนื้อจัดจ้านมากทั้งสององค์ แต่องค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่ องค์เนื้อเนื้อผง เนื้อดินผสมแหวกม่านองค์เมื่อกี้นี้จะเป็นองค์เล็กนะครับขนาดจะ แตกต่าง ขนาดจะแตกต่างนะครับแต่ว่าด้วยความสวยแล้วผมมองว่าสวยคนละแบบนะครับแล้วก็สำหรับนี่ครับสวยคนละแบบนะครับ มีความชัดเจนสวยงามมากนะครับ ที่คนใดสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ